จะพูดทำไมทำไม
อะไรนะคะ อ๋อเสียงดัง
<laughs>
เสียงมันออก
เอาไม้ออกก่อน
ซอย
ลาเธอ
<laughs>
ลาเธอพูดปะ
เอากับซอน
อุ้ยพี่เมื่อกี้หนูยังไม่ได้สวัสดีพี่ๆเลย พี่สวัสดีค่ะ เดินลงมา
ระวังรถค่ะ
ระวังรถระวังรถ โอ้
เอ้
ย
ย
สวัสดีครับ af6เนาะ ฮะพี่มาจากถุงเนาะ
กุญแจซอน
จากถุง
แจกถุง
ถุงกระดาษปลอดสารพิษครับ
เกือบ
อยู่น้ำเนี่ยไม่มีน้ำอ่ะโอ้ไม่
ไม่ได้ซื้อน้ำให้ซอน
เออน้ำ
โอ้ไม่เป็นไรค่ะเห็นพี่ๆหนูก็
น้ำลายไปก่อนนะซอน
ไม่เหนื่อยแล้ว
โอ้ย
สะดุดสะดุดสะดุด
สะดุดรัก
โอ้
เอ้ย
ย โล
โอ้